สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ1ดาบ Eight of Swords เข้ามา ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมวันที่ 15-31 เนี่ย เห็นไหมมันตัดอะไรสิ่งบางอย่างที่เราตัดความมืดความบอด ตัดความชั่วร้ายตัดสิ่งต่างๆแล้วเหมือนกับมันตัดมรสุมชีวิต และเห็นไหมมันโบยบินไปหาความสุข มันโบยบินไปหาสิ่งที่ใจปรารถนา ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมวันที่ 15-31 มีนาคมว่าเหมือนเราตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต สิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นไปสิ่งไม่ดีจะถูกตัดออกไป เพราะ มันโดนมรสุมมาเยอะแล้วอะมันโดนทำร้ายมาก็มีโดนอยู่เหมือนกับเป็นนกอินทรีคู่กันโบยบินมาด้วยกันเดินทางมาด้วยกันมองถึงอนาคตสร้างครอบครัวมาด้วยกันแต่ที่ไหนได้ครับมันกลับกลายเป็นทำร้ายเราทีหลังมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งไม่ดีที่เราควรจะตัดตั้งนานแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าไพ่หนึ่งดาบหรือ Eight of Swords ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภเลยท่านว่า1ดาบการพ้นทุกข์การตัดเวรตัดกรรมการตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตสิ่งไม่ดีจะออกไปสิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นไปนะกันนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ ไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าชาวราศีพฤษภได้ทำนายเลยว่ามันเหมือนกับการที่เราผ่านพ้นทุกข์แล้วผ่านพ้นปัญหาแล้วเพราะว่าไพ่ของใบต่อมาเนี่ย The Star ครับมันเหมือนกับเราค่อยๆได้เรียนความรู้สึกของเรากลับคืนมาได้รับเรียนรู้การที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่างการถูกทำร้ายหรือว่าเสียใจหรือเจ็บปวดเนี่ย ดวงดาวมันโบยบินมารอบๆตัวคุณไปหมดเลยอะ หมายความว่าเราชาวราศีพฤษภหลายท่านนะครับดวงชะตาของคุณหรือดาวของคุณเนี่ย มันอยู่ข้างคุณมันเหมือนกับมาส่งแสงที่คุณมันเหมือนกับเข้าข้างคุณนะ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้วันที่ 15-30 มีนาคมเนี่ยเหมือนดวงดาวเข้าข้างคุณเหมือนดวงดาวโยกย้ายมาที่คุณเหมือนดวงชะตาเดินทางมาให้คุณกำหนดว่าคุณเนี่ย เสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปที่เหมือนกับเราเจ็บเราเสียใจเราเสียความรู้สึกเสียสิ่งที่มีค่าไปอาจจะไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง แต่เป็นความรู้สึกแต่เป็นความรักแต่เป็นความจริงใจ หรือหลายๆคนอาจจะเสียเงินเสียทองนะครับเสียอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะถ้าลองนึกถึงดีๆนะแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาหมายความว่า The Star คือดวงดาวดวงชะตาของคุณเนี่ย มีออร่ามีแสงสว่างรู้สึกรู้ตัวว่าเราเองเนี่ยมีคุณค่ามีเสน่ห์มีชื่อเสียงมากมาย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณต้องมากมายมากกว่าการลดทุนค่าของตัวเองมากกว่าการที่จะเจ็บปวดเสียใจเอาคุณค่าของเราเนี่ยไปจมอยู่กับความทุกข์ความเสียจากสิ่งที่แพ้แล้วมาหรือสิ่งที่เสียไปแล้วครับ ก็เลยทำนายพลังงานของไพ่2ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย การเริ่มตื่นตัวรู้การเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีชื่อเสียงมีเงินทองเราไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่มันไม่มีค่ามากพอที่เราให้ไปแล้วเสียไปแล้วเจ็บไปแล้วอะเราคงไม่ย้อนกลับไป รู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นแล้วมันเหมือนกับการหมดความเจ็บหมดความทุกข์หมดความเสียใจผ่านพ้นความเสียใจเพราะคนที่เขารักและเห็นคุณค่าคุณจริงๆเขาจะมีวันที่จะลดคุณค่าคุณเขาจะมีวันที่จะทำร้ายคุณเขาจะรักคุณและเห็นคุณค่าคุณและจะดูแลคุณจริงๆไม่ใช่รักเราดูแลเราเดินทางมาด้วยกันโบยบินมาด้วยกันช่วยเหลือดูแลมาด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขทำสิ่งดีมาด้วยกันแต่เห็นไหมครับกลายเป็นน้ำทะเลมันกลายเป็นความตามันกลายเป็นความเสียใจหมดเลยอ่ะ ก็เลยตอบว่าคนรักกันไม่ทำกันแบบนี้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภผมก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันคือการพ้นทุกข์พ้นสุขพ้นจากปัญหาต่างๆนานาความเสียใจและได้รับความสุขความสมบูรณ์นะครับมีชื่อเสียงมีเงินทองจากนี้ไป มีแต่สิ่งดีๆกลับมาแล้วอะไรที่เสียไปก็คิดซะว่าทำบุญกรวดน้ำไปให้กับสิ่งเหล่านั้นนะกันนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ The Moon ดวงจันทร์ จะเห็นภาพของใครสักคนที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ยกลับมามองดวงจันทร์และเห็นเป็นรูปหน้าคุณนะ ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่มันทำร้ายคุณไปอาจจะเป็นปูปูยังมีจิตใจเนาะ ปูยังมีความรักนะครับทำไมถึงพูดว่ามีจิตใจมันยังมีผัวมีเมียยังมีความรักแท้ให้กับตัวรักตัวเมียและยอมโดนตัวเมียกินอะไรเงี้ยแต่คนคนนั้นของคุณเนี่ยมันยิ่งกว่าปูอีกไม่อยากจะเปรียบเทียบกับปูไงเพราะปูมันน่ารักนะครับสัตว์โลกมันก็น่ารักหลายพันนะ ฉะนั้นเขาเนี่ยเหมือนกับยิ่งกว่าสัตว์นะกันนะครับยิ่งกว่า เดรัจฉานนะกันที่มีการโกหกหลอกลวงนอกใจหักหลังทรยศเราได้ลงทำเราเจ็บปวดทำเราเสียใจที่ไม่คิดเลยว่าเราเป็นดวงจันทร์นะเราเป็นโลกใบเดียวกันนะเราสร้างครอบครัวมาด้วยกันนะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราเป็นความรักความรู้สึกที่เคยบอกว่ารักบอกคิดถึงห่วงใยดูแลกันแต่ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ย The Moon เขาหลงผิดหรือเปล่าเขาทำผิดหรือเปล่าเขาถึงทำร้ายกันแบบนี้เขาหลงลืมหรือเปล่าว่าเขาเคยรักเคยห่วงใยเคยเชื่อมั่นเคยดูแลเราแม้ว่าเราจะไม่ดีแค่ไหนอ่ะเขาก็รักในสิ่งที่เราเป็นครับแต่ The Moon ใบนี้หมายความว่าคนรักของราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยมันเลวร้ายตรงที่ว่าเขาอาจจะโดนของหลงผิด นอกใจโกหกหักหลังทรยศนี่แหละจนเหมือนกับรู้สึกตื่นรู้นึกคิดไม่ได้ว่าเราเจ็บปวดเราเสียใจไม่เห็นโลกใบเดียวกันไม่เห็นความรู้สึกเห็นความรักความเสียใจของกันและกันทำเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ ยิ่งกว่าแล้วอีกยิ่งกว่าแล้วอีกแล้วว่านั่นอีกนะครับเดรัจฉานอีกนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าการตัดพ้นทุกข์ตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเนี่ยเห็นไหมตัด The Moon ออกไปอ่ะ แล้วไปอยู่โลกของเราไปอยู่ดวงจันทร์ดวงเดียวที่มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ไปอยู่ดวงจันทร์ดวงหนึ่งที่เหมือนกับเรามีแสงสว่างส่งที่ตัวเราเรามีคุณค่าบนโลกใบนั้นน่ะ ยอมอยู่เดียวดายยอมอยู่เหงาๆยอมอยู่แบบคนเดียวดายดีกว่าเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆและไม่มีค่าอะไรตรงนั้นน่ะ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงเดือนมีนาคมคือการมีเสน่ห์มีชื่อเสียงมีความรู้สึกดีๆค่อยๆกลับคืนมาหาเราส่วนคนที่เลิกลาจากไปเนี่ยมีการหลงผิดหลงลืมก็จริงแต่พอคุณรู้สึกว่าตัวเองตัดพ้นทุกข์แล้วตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตตัดสิ่งที่ชั่วร้ายออกจากชีวิตแล้วเนี่ย พลังงานของไพ่ Two of Wands มันทำให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านได้มีการโอกาสได้พบเจอ การเดินทางใหม่ๆเห็นไหมการเดินทางไปสู่โลกใบใหม่งานดีขึ้นชีวิตมั่นคงมองเห็นอนาคตมากขึ้น การเป็นอยู่เห็นไหม มันก็อยู่แบบเขาเรียกอะไรเจ็บปวดให้พอเสียใจให้พอแล้ว มองเห็นอนาคตมองเห็นโอกาสในชีวิตมองเห็นความสุขในชีวิตที่เราไม่ต้องกลับไปดิ่งหรือเสียใจตรงนั้นอีกแล้วอะน้ำตาที่มันไหลไปความเจ็บปวดที่มันเสียใจไปน้ำทะเลที่มันซัดออกไปสายน้ำที่ไหลออกไปครับไม่ไหลย้อนกลับ ก็เหมือนกับความรักความเสียใจความรู้สึกคุณเช่นกันที่เราผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วเราผ่านมรสุมมาแล้วจากนี้ไปเห็นไหมถือไม้เท้าหลายคนมีการงานที่ดีขึ้นหลายคนมองเห็นการงานโอกาสชื่อเสียง นะครับ โอกาสชื่อเสียงความเมตตาจากคนรอบข้าง ก็ได้ทำนายโดดเด่นเรื่องของความรักชาวราศีพฤษภไว้ว่า มีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางจากการงานจากการไกลนะครับติดต่อสื่อสารออนไลน์และช่วงนี้มีแต่คนเข้ามารักเข้ามามีเมตตากับเราเข้ามาเหมือนกับหลงเสน่ห์เนี่ยมีเสน่ห์มีชื่อเสียงทำให้พลังงานของความรักของราศีพฤษภเนี่ย มีคนรักมีคนสนใจคุณมากมายขอเพียงให้คุณเนี่ยให้โอกาสสิ่งดีๆเข้ามามองเห็นสิ่งดีและเปิดรับมันนะครับอย่าจมอยู่กับความทุกข์ความเสียใจนะครับอย่าจมอยู่กับการหลงผิดมองไม่ดีคิดลบ toxic กับตัวเองโทษตัวเองเสียใจอยู่กับสิ่งเหล่านั้น อะไรที่มันเสียแล้วก็เสียไปครับไม่ต้องไปให้อภัยมันหรอกแต่ ผ่านมันไปให้ได้นะกันไม่ต้องไปให้คุณค่ามันนะครับเฉยกับมันได้เมื่อไหร่นั่นแหละครับคือสิ่งที่แท้จริงหรือการจริงแท้แน่นอน ไพ่ใบต่อมาจะเห็นภาพของพลังงาน7ดาบครับจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาถือดาบในมือแล้วกลับมาที่บ้าน แอบกลับมาแอบมองแอบส่งแอบกลับมาที่บ้านคือการกลับมาแบบเขาแอบมองกลับมาหาคุณนะ ก็เลยทำให้ว่าคนรักที่เขาคิดทรยศหรือนอกใจหรือโกหกหลอกลวงที่ทำร้ายคุณไปเนี่ย ด้วยการหักหลังก็มีนะด้วยการหลงลืมคำพูดก็มีนะเขากลับมาแอบมองแอบส่งเขากลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณเขากลับมา แอบดูแอบสึ่งแอบส่งคุณสนใจคุณช่วงนี้เพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ย ทำไมดูดีจัง ทำไมมีเสน่ห์จังทำไมมีพลังงานดีๆจังทำไมเข้มแข็งทำไมเหมือนกับ เฮ้ยเขาเก่งเขาแบบมีออร่าทำไมชาวราศีพฤษภดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นดูมีชื่อเสียง มีคนรักมีคนหลงมีคนแบบช่วยเหลือเมตตาเขามากมายเลย แตกต่างกับเขาครับ ที่เป็น7ดาบกับได้จากความทุกข์ความเจ็บปวดพยายามเรียกร้องความสนใจแต่ตัวเองทำผิดไม่รู้ตัวแต่ตัวเองเป็นคนชั่วร้ายคนเลวไม่รู้ตัวคิดไม่ได้ไม่มีสติ ก็เลยกลายเป็นไพ่7ดาบหมายความว่าคนสุดทำร้ายคุณไปหรือมีปัญหาคุณไป จะมีการแอบกลับมาย่องหาคุณแอบกลับมาขอความช่วยเหลือแอบกลับมาขอคืนดีแอบกลับมา เพื่อที่จะรักษาความรักแต่เขากลับมาพร้อมความเจ็บนะ เขากลับมาเพราะเขาเคยทำร้ายคุณไปเขากลับมาเพราะเขาเจอปัญหาไปไม่รอดกลับมาเพราะทำสิ่งที่มันผิดกับคุณก็เลยมีการกลับมานึกคิดได้แต่การนึกคิดของเขาเนี่ยไม่เจ็บไม่เสียใจไม่เสียเราไป ไม่เห็นคุณค่าเรา ก็ไม่กลับมาแต่พอจะเสียเราไปจริงๆเราดีขึ้นแล้วเราเริ่มมีความรักที่ดีมีสติแล้วมีสิ่งดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลุดพ้นแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันจะตามมาทีหลังและจะตามมาหาคุณทีหลังอยากได้คุณทีหลัง ฉะนั้นหยุดทำเลวต่อกันได้แล้วนะหยุดทำชั่วร้ายต่อกันได้แล้วนะเพราะคนรักกันเขาไม่ทำชั่วไม่ทำเลวไม่ทำสิ่งไม่ดีกับคนรักนะครับ ฉะนั้นลองคิดดูคิดย้อนดีๆนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของพลังงานเด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands เข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเลยว่าวันที่ 15-31 เนี่ย จะเห็นภาพของเด็กคนหนึ่งเขาถือไม้เท้าในมือแล้วเหมือนกับเขามองแล้วเขาเหมือนกับเอ้ยตั้งสติได้แล้วนะเริ่มมองเห็นหนทางของเขาแล้วนะ ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภคิดจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าคิดจะทำงานอะไรที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับมีพลังงานดีๆส่งเสริมดวงคุณน่ะอย่างที่บอกครับดวงดาวมันถึงคุณแล้วดวงดาวมันเข้าข้างคุณแล้วดวงชะตามันนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณแล้วขอเพียงให้คุณอย่าไปคิด toxic อย่าไปคิดลบอย่าไปอยู่กับดวงจันทร์ที่มันมืดบอด ความชั่วความเลวเอาออกไปซะตัดเวรไปซะ นะครับความรักที่เคยยึดติดอะไรที่เคยยึดติดก็ต้องปล่อยวางเคยเสียใจเคยพะวงก็ต้องตัดพะวงเคยรักเคยรักมาก ก็ต้องตัดใจครับ ชั้นไพ่ใบนี้หมายความว่า The Moon นะครับและดวงจันทร์ขึ้นมาแทนที่มันนะแสงสว่างเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภคือทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอการงานที่โดดเด่นดวงชะตาที่มีชื่อเสียงนะครับมีการที่ทำอะไรเหมือนกับเป็นจุดสนใจโดยเฉพาะเรื่องของหน้าตา มีแรงดึงดูดนะครับมีคนเข้ามาเมตตาเข้ามาหลงไหลเข้ามาหลงรักเข้ามาอยากจะได้คุณต้องมากมายคนสนใจเป็นที่ต้องการของคนตั้งหลายคนนะจะเอาตัวเองไปอยู่กับคนคนหนึ่งที่เป็นไม่รักคุณจริงๆเนี่ย นะครับหรือไม่เห็นคุณค่าเราทำไม ฉันเด็กถือไม้เท้าก็ได้ทำนายโดดเด่นเรื่องของการงานด้วยเช่นกันว่าช่วงนี้การงานมีการเดินหน้าทำอะไรหยิบจับอะไรก็มีหนทางมีความสำเร็จมีความสมหวังรออยู่ใครล้มใครเจ็บอยู่ใครทุกข์อยู่อย่าไปท้อนะ มันมีที่ที่เป็นของเรามันมีการงานที่เป็นของเรามันมีสิ่งที่เราจะส่งเสริมดวงในเส้นทางของเราเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเดินต่อไปนะแม้ว่าเนื้อจะล้มอ่ะนึกออกไหมครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมแล้วก็การแนะนำกันนะครับไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของทูตสวรรค์มาบอกว่าเฮ้ยเขากำลังเติมเต็มสิ่งดีให้กับคุณนะเขากำลังจะมาแทนที่สิ่งไม่ดีนะ ฉันเดอะมูนหมายความว่า Temperance น่ะเทพสวรรค์เนี่ยกำลังนำพาความรักดีๆมาแทนที่สิ่งไม่ดีที่คุณเสียไปหรือเจ็บทุกข์ใจหรือมีปัญหาชีวิตไปครับ ฉะนั้นตั้งแต่มีนาคมจนถึงปีนี้ไม่เกินกลางปีหรือว่าเร็วสุดก็ไม่เกินสิ้นปีนี้หรอก สิ่งดีๆมันจะเข้ามาแทนที่สิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีจะผ่านพ้นไปสิ่งดีๆจะเข้ามาเหมือนกับทูตสวรรค์บอกคุณและผมก็ทำนายดวงชะตาให้ชาวราศีพฤษภเช่นกันว่าสิ่งไม่ดีจะผ่านพ้นไปตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่มันและชีวิตของคุณค่อนข้างจะมีความสุขสมหวังร่มรื่นร่มเย็น นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นทุกข์เนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละนะแต่มันเข้ามาได้ก็จริง เราก็เติมเต็มความสุขซะหรือมันก็ดับโทสะหรือมันก็ดับความเจ็บความเสียใจความแค้น ฉะนั้น Temperance หมายความว่าคนรักที่สูญเสียคุณไปหรือทำไม่ดีทำเลวกับคุณทำชั่วคุณไปเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจะลงโทษเขาอย่างหนัก จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาได้สตินะครับกลับมาทำดีกับคุณกลับมาทำชดเชยสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณไป แต่คุณดีกว่านั้นนะคุณโบยบินเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคุณอยากจะกลับไปให้อภัยไหมอยากจะกลับไปปรับความเข้าใจจะปรับอารมณ์กันอีกหรือเปล่า ฉะนั้นใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยไพ่ Temperance ใบเนี้ยแค่อยากจะบอกคุณสองคนว่าถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปจะเป็นการใช้อารมณ์ไม่มีสติ ก็พยายามกลับมาลองนึกคิดดีๆดูสิลองกลับมานึกถึงเรื่องราวดีๆดูสิลองกลับมานึกถึงความรักสิ่งดีๆที่เคยรักกันดูสิ ก่อนที่จะทำร้ายกันไปก่อนที่จะเสียกันไปเลยครับ ไพ่7ไม้เท้าครับ Seven of Wands เข้ามา ชาวราศีพฤษภหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับทำไมเราต้องทำอยู่ฝ่ายเดียวทำไมเหมือนกับเรารักเขาอยู่ข้างเดียวนะครับ7ไม้เท้าใบนี้ก็เลยบอกว่าบางทีเรารักใครสักคนหนึ่งอยู่ฝ่ายเดียวเราพยายามทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วเราเหนื่อยกับการที่พยายามต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง จนลืมต่อสู้เพื่อตัวเราเองหรือเปล่า ฉัน Seven of Wands คือไพ่ของการแนะนำชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมเลยว่า สู้เพื่อตัวเองบ้างนะสู้เพื่อตัวเองอีกครั้งละกันแนะนำแบบนี้ครับอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่เสียใจหรือทำเพื่อตัวเองเนี่ย ทำเลยนะครับทำบ้างมันไม่ได้ผิดเลยครับหยุดทำร้ายตัวเองหยุดเอาตัวเองไปเจ็บหยุดเอาตัวเองไปถูกทำร้ายได้แล้วนะ แค่อยากจะบอกคุณแค่นี้แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรแต่7ไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดสู้แล้วเจอปัญหา ลองกลับมาตั้งสติลองกลับมาอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับมันมากพยายามกระทำในมือของเราให้เต็มที่ในสิ่งที่เราควรได้ควรทำก็พอแล้วเขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ควรครับ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยเข้ามา อย่างที่บอกชาวราศีพฤษภในช่วงมีนาคมเนี่ยเห็นภาพผู้หญิงคนนึงเขาถือถ้วยในมือแล้วสีทองประกายอารามอลาเลยอะ มีเสน่ห์มีออร่าผ่องใส ได้รับถ้วยเงินถ้วยทองอย่างที่บอกครับชาวราศีพฤษภในวันที่ 15-31 มีนาคมจนถึงสิ้นปีนี้หรือไม่เกินกลางปีนี้มีโอกาสได้หยิบจับอะไรและมีความรัก มีแสงสว่างเกิดขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นมีความอบอ้อมอารีความเมตตาการเริ่มต้นความรักใหม่ๆการเริ่มต้นความรักที่ The Star เข้ามาเห็นไหม คนรักมาดูแลอุปถัมภ์เมตตาเห็นคุณค่าเห็นออร่าคุณและเห็นคุณค่าในการที่ดูสง่างามนะครับเป็นราชินีเป็นรักแท้ของเขาเป็นเหมือนกับเจ้าชายเจ้าหญิงที่อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่อยู่กับคนรักที่มองไม่เห็นหัวเรานะครับทั้งที่เขาเคยรักเรานี่เขาเคยดูแลเราเคยบอกว่าจะช่วยเหลือไม่ทำร้ายเราแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มองไม่เห็นหัวเราแล้ว นะครับมองไม่เห็นเราคุณค่าของเราแล้วประมาณนี้หลงลืมไปแล้วอย่างเงี้ยฉันจะไปอยู่คนเลวที่มันหลงลืมเรานะครับอย่าไปอยู่กับคนที่มันโกหกหลอกลวงนอกใจเราอย่าไปฝังจิตฝังใจกับสิ่งเหล่านั้น แต่ Queen of Cup ไปเปิดสิ่งที่สวยงามเข้ามาในใจไปเปิดรับสิ่งดีๆในชีวิตดีกว่าเหมือนดวงชะตาที่ผมทำนายให้เช่นกันครับหลายคนพิมพ์น้อมรับคำทำนายผมก็พิมพ์ว่าขออวยพรเช่นกันนะครับไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นอัศวินถือดาบหรือ Knight of Swords เข้ามาครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเลยว่าวันที่ 15-31 มีนาคมเนี่ยสุดท้ายดวงชะตาชีวิตของคุณคือการผ่านพ้นไปไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาชีวิตหรือเจอสิ่งไม่ดีในตอนนี้ มันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะกันขอโทษด้วยที่ต้องทำนายให้แบบนี้ แม้ว่าคุณอาจจะไม่พอใจแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ชอบแต่อัศวินถือดาบครับ อะไรไม่ดีก็ผ่านพ้นไปอะไรไม่ดีก็ตัดเวรตัดกรรมไปซะใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดี ก็ตัดมันออกไปสิมันอยู่ที่ใจเราก็มีมันอยู่ที่อารมณ์เราก็มีมันอยู่ที่ความรู้สึกเราก็มีมันอยู่ที่ขันธ์8เราก็มีขันธ์8หรือขันธ์5นะจำไม่ได้แล้วมันนะครับมันอยู่ขอโทษครับมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขันธ์5นะครับถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าทำผิดก็ต้องขออภัยด้วยพอดีแบบอาจจะช่วงนี้จะมีมรสุมเข้ามาในชีวิตผมนิดนึงก็คือศีลสมาธิปัญญากายกลิ่นรสรูปกลิ่นเสียงอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันอยู่ที่ความรู้สึกเหล่านั้นลองวางเฉยกับสิ่งเหล่านั้นดูนะครับผมฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ฟังของทุกศาสนาเนี่ยก็จะสอนในแนวเดียวกันคล้ายๆกันว่าลองวางติดวางอย่าไปรู้สึกกับมันอย่าวางเฉยกับสิ่งเหล่านั้นดูทั้งเรื่องของอารมณ์ นะครับอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะแต่ก็จะบอกเลยว่าไอ้รูปรสกลิ่นเสียง นะครับความโลภความอยากได้ความอยากมีความเป็นของเราความเป็นสิ่งเหล่านั้นต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยลองปล่อยมาดูซิลองปล่อยวางมาดูซิลองเฉยกับมันดูซินั่นแหละครับบางทีมันก็เกิดที่ตัวเรามันอยู่ที่หัวใจเราอยู่ที่ความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราเองเช่นกัน ฉันไพ่อัศวินถือดาบคือการปล่อยทุกอย่างให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นการที่เป็นไปตามดวงชะตาผ่านพ้นไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะผ่านไปด้วยดีอัศวินถือดาบคุณจะพบเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวคุณจะพบเจอความรักที่ดีของคุณที่คุณเหมือนกับอยู่แล้วมันราบรื่นอยู่แล้วมันต้องมานั่งเจ็บไม่ต้องมาทุกข์ร้อนเดือดร้อนไม่ต้องมาเหมือนกับขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่แบบนี้ มันจะต้องเป็นความรักที่ smooth นะครับแล้วก็สบายสุขสบายใจและปล่อยวางไปด้วยกันนะครับไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Twelve Dancing Princess นะครับ หมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยจงตื่นเต้นกับความรักมีความสุขกับความรักอยู่กับความรักที่อยู่ดีมีสุขอะง่ายๆเลยตามหลักไม่ต้องหลักคำสอนก็ได้ อยู่ดีมีสุขจงเลือกสิ่งดีให้กับตัวเราเองอะไรที่ไม่ดีที่มันโดนหลอกโดนล่อโดนลวง นะครับเหมือนอาดัมกับเอวาอ่านศาสนาคริสต์แล้ว นะครับเขาก็รักกันมาแต่มีงูตัวหนึ่งนะครับมาชวนให้ทำนู่นทำนี่บางสิ่งไม่ดี เราก็แค่ไม่ไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีแค่นั้นแหละครับพระเจ้าอาจจะบอกกุศโลบายแบบนั้นว่าแค่อย่าเอาสิ่งไม่ดีมาในชีวิตจงเปิดรับสิ่งดีๆมันจะไม่ส่งผลกับชีวิตคู่หรือความรักแท้เลยนะ ผมก็บอกคุณอย่างนั้นเช่นกันครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ